ผมรับประกันแท้ยันลูกบวชถ้าของผมไม่แท้ผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนแล้วแถมบวกค่าเสียเวลาให้อีกด้วย สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านครับคลิปนี้มาพบกับผมกับร้าน เก้าเก้าเจริญทรัพย์เกษตรร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมคลิปนี้เนี่ยเครื่องตัดหญ้าถือว่าเป็นเครื่องตัดหญ้าที่ยอดนิยมก็มีชื่อเสียงมากๆถือว่ามีสินค้าเลียนแบบเยอะแยะมากๆเลยนะครับนั่นคือเจ้าตัวเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะ makita ว่า RBC สี่หนึ่งหนึ่ง ยู นำเอาตัวเครื่องตัดหญ้าที่เป็นของแท้มาให้ทุกท่านดูนะครับมาบอกวิธีในเรื่องของการเช็คว่าของแท้เนี่ยวิธีการดูนะมันดูยังไงของที่ได้ไปเนี่ยของแท้ๆเลยเนี่ยมันจะได้อะไรไปบ้างแล้วก็ในเรื่องของออปชันต่างๆเนี่ยสเปคต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันเลย makita เนี่ยหนึ่งกล่องแบบนี้เขาจะแพ็คมาด้วยกันอยู่สองตัวแต่ว่าเวลาที่ผมเนี่ยส่งสินค้าให้ลูกค้าเนี่ยถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สั่งเป็นหนึ่งตัวเนี่ย ผมก็จะแยกแพ็คเป็นกล่องตัดหญ้าเนี่ยให้ลูกค้าอย่างดีไปหนึ่งกล่องแล้วก็ตัด serial number ไปให้ท่านด้วยส่วนท่านไหนที่ สั่งเป็นแบบทั้งสองตัวเลยผมก็จะให้เป็นทั้งกล่องแบบนี้ไปเลยโดยที่วิธีการดูการเช็คเบื้องต้นคืออันดับแรกเลยคือเราเช็คในเรื่องของ serial number ที่ข้างกล่องนี้ครับด้านนี้ มันจะมี serial number มาให้ อ่าตรงนี้ นะครับตรงนี้เลยมันจะมี serial number มาให้ อ่าสองตัวอันนี้ตัวนี้ครับ มันจะมีมาให้แบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะหกหกหก หกหกเจ็ดแบบนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ทุกท่านได้ชมกันเลย ว่าหน้าตาของแท้ๆเนี่ย makita เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันว่าเอ้ยของแท้เนี่ยมันจะดูยังไงนะครับมาโดยเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกล่องแป๊บหนึ่ง นี่นะครับสำหรับหนึ่งตัวเนี่ย นะครับ สำหรับหนึ่งตัวเนี่ยเขาจะให้มา ก็จะมีในส่วนของตัวก้านกับตัวเครื่องเนี่ยเขาจะติดมาให้เลยแบบนี้แต่ว่าแฮนด์เนี่ย เขาไม่ได้ประกอบมาให้ครับเดี๋ยวอุปกรณ์ภายในเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเรามาดูในเรื่องของว่า ของแท้เนี่ยวิธีการสังเกตเนี่ยมันสังเกตยังไงจากจากที่เราเช็คไอตัว serial number เนี่ยที่ข้างกล่องเนี่ย เราก็ต้องเอามาเช็คกับตัวที่ตัวเครื่องของเราเนี่ยกับที่ตัวก้านนะครับ serial number ของ Makita เนี่ยที่ตัวก้านกับตัวเครื่องจะต้องเหมือนกันนี้นะครับสำหรับ Makita เนี่ยรหัส serial number เราจะมาเช็คที่เครื่องก่อน อี ซี ศูนย์ สี่ อี เอ สอง หนึ่ง หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยเป็นในรวดในส่วนของรหัสของเครื่องยนต์รหัส body เครื่องยนต์ส่วน serial number เนี่ยเราจะมาเช็คตรงนี้ หนึ่ง สาม สอง หก หก เจ็ด พี เรามาดูตรงนี้เลย หนึ่ง สาม สอง หก หก เจ็ด พี นี่ ตรงกันถูกต้องแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ Makita เนี่ยจะต้องเป็นลักษณะนี้ Makita รหัส อาร์ บี ซี สี่ หนึ่ง หนึ่ง แต่ตรงนี้เราไม่ต้องไปดูอะไรมากเพราะว่า ของเลียนแบบก็จะทำคล้ายๆกันเราต้องดูเช็คในเรื่องในส่วนของ serial number เนี่ยให้ตรงกับข้างกล่องสำหรับตัวเครื่องแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราพลิกเครื่องมาดูเลย นี่ในส่วนของคาบูบูเลเตอร์เนี่ยมันจะต้องตีคำว่า Makita แบบนี้ตีแบบ Makita แบบนี้แล้วก็ในส่วน ตรงมันจะมีอยู่ซอกด้านในเลย ซอกด้านในเนี่ยมันจะตีคำว่าโลโก้ Makita เนี่ยตัวนูนมาให้เลยแต่ตรงนี้เราจะต้องตะแคงดูนิดนึง เราจะต้องตะแคงดูนิดนึงนะครับ อ่าลักษณะประมาณนี้แล้วในส่วนตรงนี้ ฝาหลังจะต้องเป็น Makita ตัวนูนเลยเราเวลาเราลูบไปเนี่ยจะต้องเป็นตัวนูนจะไม่ใช่สติกเกอร์ถ้าเป็นสติกเกอร์เนี่ยแสดงว่าไม่ใช่แน่นอนก็มาในส่วนของก้านตัด ในส่วนของก้านตัดเนี่ย serial number เนี่ย มันจะดูตรงนี้ครับ อ่าเราจะต้องดูว่าที่ตัวก้านกับตัวของเครื่องยนต์เนี่ยจะต้องตรงกัน นะครับรหัสเนี่ย R R B C สี่ หนึ่ง หนึ่ง U Makita Corporation นะครับนี่ Make in Thailand แบบนี้แล้วก็หน้าตาเนี่ย ก็จะต้องเป็นประมาณนี้สติกเกอร์นะครับ นี่จะมีประมาณนี้ ในส่วนของการเช็คว่าเป็นของแท้หรือของเทียมนะครับในส่วนของหัวเกียร์นะครับหัวเกียร์ตัดหญ้าหัวตัดหญ้า ก็จะต้องเป็นลักษณะประมาณนี้เท่านั้นนะครับ แล้วมาในส่วนของด้ามแฮนด์เนี่ยมือเร่งเนี่ย มือเร่งเขาก็จะต้องเป็นประมาณนี้นะครับต้องเป็นประมาณนี้ตัวนี้จะเป็นในส่วนของสวิตช์เปิดและปิด ผมจะมาให้ดูในส่วนของ อุปกรณ์อื่นๆที่จะได้รับ ก็จะเป็นในเรื่องของกระบอกตวงน้ำมัน อ่าอันนี้จะเป็นในส่วนตัวหุ้ม หุ้มก้านในส่วนตัวหุ้มหุ้มก้านตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะประกอบไปให้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนที่ที่สั่งซื้อกับทางร้านแล้วก็ในส่วนของใบตัดหญ้าเนี่ย จะต้องตีเป็นโลโก้ makita แบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ชมเลยแล้วที่สำคัญเนี่ย จะต้องเป็นใบ ใบของ makita นะครับจะต้องตีเขาจะตีโลโก้ makita มาให้เลย นะครับใบนี้ก็มีราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้วก็นี่ ตัวนี้เขาจะตีมาเลยเขาใช้เหล็ก เอส เค เอส ห้า Make in Japan ก็คือใช้เป็นใบเกรดอย่างดีถ้าใครที่เคยดูรีวิวผมมาเยอะๆเนี่ยก็จะคุ้นกับใบตัดหญ้าที่เป็นเกรดตัวนี้ ในส่วนต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของคู่มือการใช้งานคู่มือการใช้งานนะ เป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นหลายๆภาษาเลย ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของใบกำบัง ที่เขาให้มาด้วย อ่าอันนี้จะเป็นชุดใน ชุดเครื่องมือ ชุดบล็อกชุดไขชุดประกอบนะครับอันนี้จะเป็นตัวประกับแฮนด์เดี๋ยว ตอนนั้นผมจะใส่ไปให้เลย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายสะพายบ่าเดี่ยว มาให้ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของถุง makita ถุง makita แบบนี้ อ่านี่นี่คือ นี่คือในส่วนของที่ลูกค้าจะได้รับ นะครับที่ลูกค้าจะได้รับไปสำหรับการวิธีการเช็คของแท้ของเทียมไปแล้วนะครับสำหรับการวิธีการเช็คของแท้ของเทียมทีนี้นะผมจะมาพูดในเรื่องของเรื่องของตัวเครื่องยนต์ตัดหญ้า makita นะครับว่าทำไมเนี่ย คุณถึงต้องเลือกใช้เครื่องตัดหญ้าตัวนี้ต้องบอกว่าในในส่วนของความชื่อเสียงความมาตรฐานของเขาเนี่ยมันมีมาค่อนข้างนานยาวนานมากๆแล้วที่ในประเทศไทยของเรานะครับแล้วข้อดีของมันอีกอย่างของเรื่องอะไรเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆที่พื้นที่ของลูกค้าที่ลูกค้าอยู่เนี่ยมีแทบทุกพื้นที่เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอะไรแท้แล้วก็อะไรเทียมเนี่ยผมเชื่อว่ามีทุกพื้นที่แน่นอนค่อนข้างหาง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยข้อดีของ makita เนี่ย มันเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะกำลังแรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่สองแรงม้าเป็นคาบูลูกลอยเวลาที่เราใช้ไปนานๆเนี่ยถ้าสำหรับคนที่ใช้แก๊สโซฮอล์เนี่ยจะเกิดปัญหาที่ว่าเวลานานๆใช้ทีเนี่ยแล้วไม่ถ่ายน้ำมันออกจากถังน้ำมันเนี่ยมันจะเกิดปัญหาคือการสตาร์ทติดยากนะครับคาร์บูเรเตอร์ที่เป็นคาร์บูเรเตอร์ลูกลอยเนี่ยการทำเขาเรียกว่าการดูแลบำรุงรักษาในการล้างเนี่ยมันจะสะดวกง่ายกว่าในส่วนของเป็นคาบูไดอะแฟม makita เองนะครับในเรื่องของการลุยงานหนักเนี่ยมันไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับตัดเป็นวันก็ตัดได้ส่วนของการตัดหญ้าเนี่ย ต้องถือว่าในส่วนของกระบอกเพลาเนี่ย ถ้าลูกค้าลองมายกดูเนี่ยลองมาจับดูนะครับก็บอกเพลาตัวนี้หนามาก มันเป็นขนาดความหนานะมันสองมิลก็จริงแต่ว่าในส่วนของกระบอกเพลานะครับกระบอกเพลาตัวนี้มันทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมอย่างดีมันจะเราจะเอาไปเทียบกับ กระบอกเพลาตัดหญ้าที่มันเป็นแบบราคาถูกๆนะครับตามท้องตลาดมันเทียบกันไม่ได้บอกเพลาของเขาเนี่ยมีขนาด ยี่สิบแปด มิลเก้าฟันของตัวเพลาขับเองในแกนเพลาขับด้านในเนี่ยเขาก็เสริมบูทกันสะเทือนของเพลาขับมาให้ด้วยนะครับเวลาเราตัดเนี่ยมันจะทำให้เรานิ่งขึ้นลดการสั่นสะเทือนขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของเพลาขับเองเนี่ยเขาก็ได้ทำการชุบแข็งตัวฟันเฟืองนะครับทำให้ความทนทานของตัวเพลาขับเนี่ย เขาเรียกว่าทนทานสูงมากขึ้นสำหรับท่านที่เป็น เอฟ ซี makita แล้วเคยใช้ makita อยู่จะรู้ดีนะครับในเรื่องของความทนทานของตัวก้านของเขาเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหัวเกียร์เนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างได้มาตรฐานออกเพลาพวกเพลาขับอะไรพวกนี้มันก็สามารถต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆได้ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยสำหรับ ลูกค้ามือใหม่ทุกท่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกทริควิธีการผสมน้ำมันนิดนึง นะครับ วิธีการผสมน้ำมันเนี่ยผมจะบอกวิธีในส่วนของห้า ยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะก็คือน้ำมันเครื่องน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยถ้าผมแนะนำเนี่ย ถ้าสำหรับเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้เครื่องบ่อยๆเนี่ยแนะนำให้เป็นเบนซินแท้หรือแต่ถ้าหาไม่ได้เนี่ยก็แนะนำเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าได้นะครับเก้าสิบเอ็ดอย่าไปใช้มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับจะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับวิธีการผสมน้ำมันคือเราเติมน้ำมันเบนซินขึ้นมาถึงขีดนี้เลยเขาจะมีบอกขีดบอก นะครับพอเราเติมน้ำมันเบนซินขีดนี้เสร็จปุ๊บเราก็เติมน้ำมัน ในส่วนของน้ำมัน ทู ที เนี่ยขึ้นมาขีดนี้ พอเราเติมน้ำมัน ทู ที เสร็จปุ๊บเราเขย่าแล้วเราก็เท ใส่ไปเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยวิธีการสตาร์ทอันดับแรกเลยคือเราจะต้องดูในส่วนของก๊อกน้ำมัน ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้อ่ะกล้องมาใกล้เลยถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้คือเป็นก๊อกปิดเราต้องเปิดก๊อกน้ำมันก่อนนะครับก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ยเปิดก๊อกน้ำมันเสร็จปุ๊บ ดึงโช้คขึ้น แบบนี้ แล้วที่สำคัญ ดูที่แฮนด์ มันจะมี stop กับสตาร์ทเราดัน สวิตช์มาทางด้านนี้นะครับดันมาปุ๊บ เสร็จปุ๊บอ่าเราลองสตาร์ทเลยจับเครื่องให้แน่น อ่าพอมันทำท่าติดงี้เราโช้คลงเลย เราโช้คลงเลยแล้วก็เราลอง วอร์มเครื่องไว้สักเดี๋ยวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ อ่าเป็นไงครับโอ้โหเร่งตามมือดีมากนะครับสำหรับ makita รุ่นรุ่นนี้นะครับรุ่น อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง สตาร์ทนะครับสำหรับเครื่องเย็นจะมีประมาณนี้แต่ถ้า ลูกค้าท่านไหนที่เป็นมือใหม่เนี่ยถ้ามันเครื่องมันร้อนไปแล้วเราก็ไม่ต้องไปโชกนะครับเราก็ดึงสตาร์ทได้เลย อ่าเดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อนปึ๊บ อ่าดึง อ่าแค่นี้ก็ติดแล้ว นะครับแค่นี้ก็ติดแล้วเราก็ใช้งานได้เลยแค่นั้นแหละ เป็นไงกันบ้างก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะยี่ห้อ makita รุ่นว่า อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง ยู เป็นอีกหนึ่งรุ่นเนี่ยที่เป็น ยอดฮิตในตลาดบ้านเราเลยของผมจำหน่ายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทยแล้วที่สำคัญเนี่ยสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่อยู่ประเทศลาวที่เราส่งต่างประเทศได้แล้วแต่ถ้าจะที่จะคุยกันรู้เรื่องมากกว่าที่ผมส่งไปเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าทางประเทศลาวหนุนราคาตัวนี้อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทประกันให้หนึ่งปียกเว้นกรณีลูกสูบติดแล้วก็อุปกรณ์แต่งหักต่างๆจะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขตรงนี้และที่สำคัญเนี่ยในมูลค่า แปดพันเก้าร้อย บาทเนี่ยจัดส่งให้ฟรีแล้วผมยังแถมเป็นสายสะพายบ่าคู่อย่างดีให้ไปอีกหนึ่งตัวต่อหนึ่งชุด ให้ไปเลยขาที่สั่งซื้อสินค้าเครื่องตัดหญ้า makita กับทางร้านของเรายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้มากๆวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้จนจบจะเป็นประโยชน์นะครับในการเลือกซื้อเครื่องที่เป็นสินค้าที่เป็น makita แท้ๆเนี่ยไม่มากก็น้อยหรือท่านไหนที่ต้องการที่ อยากจะได้แท้ๆเนี่ยผมก็มีจำหน่ายนะครับผมรับประกันแท้ยันลูกบวชของผมไม่แท้ผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนแล้วแถมบวกค่าเสียเวลาให้อีกด้วยท่านไหนที่สั่งซื้อเครื่องตัดหญ้า makita กับทางร้านของเราครับสำหรับวันนี้ขอตัวครับสวัสดีครับ